สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกม Aokzoe นะครับ อันนี้เป็น พี ซี พกพานะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี หกพันแปดร้อย ยู นะครับ แรม สิบหก จิก นะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ วันนี้จะมารีวิว รีวิวเกม Resident Evil สี่ Remake นะครับ วันนี้เกมนี้ก็เล่นยังเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม ดี หกแปดศูนย์ศูนย์ ยู ก็ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมนี้แล้ว แต่ว่าอาจจะต้องปรับเป็นปรับความละเอียดระหว่าง เอช ดี ถึง Full เอช ดี นะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวกราฟิกก็ปรับประมาณ Low ได้ Low ครับ ถึงจะเล่นได้ลื่นๆนะครับ ตัว Aokzoe นี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคา สองหมื่น นิดๆนะครับ คุ้มค่ามากสำหรับคนที่จะเริ่มต้น อยากลองเล่นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ ตัวนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะขัดใจเรื่องของสีภาพ หรือว่าตัวอนาล็อกเล็กน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแบรนด์อย่างอายะหรือว่า วัน เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็จะด้อยกว่านะครับ แต่ว่าใครที่มีงบจำกัดตัวนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Resident Evil ต่อไปเดี๋ยวจะจะมารีวิวเรื่องของการทำงานนะครับ ให้ดูนะครับ การทำงานก็ตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ก็จะมีการทำงานก็ปกตินะครับ ก็เข้า YouTube ได้ มี Office นะครับ มี Microsoft Word ก็ทำงานได้ทุกอย่างครับ เหมือนคอมเลย ทำงานได้หมดเลย เข้า YouTube เข้าอะไรก็ได้ครับ งั้นนี้เดี๋ยวผมจะมามาลองเปิดเล่นตัว Nintendo Switch นะครับ ตัวนี้ก็เล่น Nintendo Switch ได้นะครับ พี เอส สอง พี เอส สาม ได้หมดนะครับ เล่นได้ทุกเกมครับผม ตัวนี้จะเป็น Emulator นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสตัวอย่างให้สักให้สักเกมแล้วกันฮะ นี่เดี๋ยวผมจะใช้ขาตั้งกล้องให้ดู เอ่อ ขาตั้ง ขาตั้งตัวเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็แน่นหนาอยู่นะครับ ถ้าวางกับพื้นแข็ง วางกับโต๊ะ วางกับ อ่า วางกับโต๊ะครับ มันพื้นแข็งอยู่แต่ว่าถ้าวางกับที่นอนก็อาจจะไม่แข็งแรงครับ แนะนำให้วางกับโต๊ะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ลื่นเลยนะครับ เป็น เป็นบางเกมนะครับ สำหรับ Nintendo Switch เล่นได้ลื่น บางเกมก็อาจจะเหมือน เหมือนเขายังไม่ได้มาพอร์ต ให้ใช้กับเป็นตัว Emulator ได้เต็มที่ครับ บางเกมก็อาจจะมีกระตุกบ้าง แต่ว่า อย่าง อย่างเกมนี้ครับ ก็ลื่นๆครับ เกม เกม Mario นี่ก็เล่นได้ลื่นอยู่ครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ เป็น จะเป็นการใช้งานวัตต์ก็คือ อ่า มันมี แต่ว่ามันมีผลต่อการเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราปรับน้อยแบตก็จะอยู่ได้นานครับ ตัว ตัววัตต์นะฮะ การกินไฟครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปรับได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Aokzoe นะครับ ตัวนี้ราคาคนถ้าคนสนใจเรื่องราคาก็ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่น นิดๆนะครับ สามารถทักแชทเพจมาสอบถามได้นะครับ ถ้าสนใจ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นตัวที่ถูกที่สุดสำหรับ หกพันแปดร้อย ยู นะครับ เพราะว่าตัวอื่นก็จะมีราคาตั้งแต่ สองหมื่น ไปปลายถึง สามหมื่น ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ราคา สองหมื่น นิดๆนะครับ ถ้าใครที่จะลองอยากลองเล่นเครื่องเล่นเกมพกพาเริ่มต้นแนะนำตัวนี้นะครับสำหรับการเริ่มต้น ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นอื่นๆมารีวิวอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ